อ้าว โอ้ย ตกปลาขาวน้อยอีกแหละวันนี้ เปลี่ยนหมาย เปลี่ยน location เนาะ ทำตาม quest เด้เนาะ เออไปไปธุระปาปังในเมืองมาแล้วกันนี่ ก็เลยมาทำตาม quest ใน quest คำสั่ง วันนี้ให้คุณใช้คันระยะ สี่จุดห้า เราถ้าเราทำผ่าน แล้วก็จะได้วิวจะเลื่อน <laughs> ภาษาเกมไม่ใช่ มีคันของวันนี้ คันของไผ่ทองของ จี ดับเบิลยู อะ สี่จุดห้า ไม้นี่ก็ไม่เข้าท่าหรอกเป็นปาน ปลาแบบ ไม่ใช่ปานนั่นดีนะ เรามันเป็นหมายก็ไปฮะเป็นป่าป่า ป่าลกคางเราก็เลยเลือก location แบบนี้ จะได้ยืดคันนั่งอยู่ก็ฝั่งได้เนาะ น้ำมันลดตรงนี้ก็ปล่อยน้ำน้ำมันลด ลงเป็นนั่งข้างล่างก็จะแชะไหมล่ะเอาคัน สี่จุดห้า ยื่นไปเลย ก็ พี่คิวรุดบ่อยเป็นพวก กระมัง ก็ต้องเป็นกระมังแหละถึงตัวยังไม่เห็นตัวได้ก็ต้องเป็นกระมังแหละ แต่เองก็ไม่อยากได้นะเองอยากได้ปลาขะแยงปลาเทตันเนี่ย กลางลายเนี่ย แต่มันได้เป็นปลาอะไรเนาะ ปลาขาวเก็บเมื่อไหร่ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อมัน ปลาเทตันปลาลังกลกันแล้วดูไป เดี๋ยวจะไป วางเรียบเรียงอีกทีหนึ่งอ่ะ คำแหละ มาจนสี่โมงเย็นเลยเว้ย พอได้แจ่วพริกดอกวันนี้ได้หน่อยเดียว ไปแจ่วพริกเฉยๆเดี๋ยวไปไปบ้านก็เก็บของก็โอ้ มาท่าเลยไว้ไหมเนี่ย ปลาเนื้อไม่ดี อ่าแค่นี้แหละ